เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ อยู่ผม Fiw TV นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์1เซิร์ฟเวอร์นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ของเกม Minecraft นะฮะ ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ซึ่งเพิ่งจะเปิดด้วยนะฮะ เปิดใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับ IP เซิร์ฟนี้ผมจะให้ไว้ที่ใต้คลิปละกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆกันนะครับผม นะฮะ อันนี้คือหน้าตาจุด spawn นะครับผม สวยงามนะฮะ โอเค ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นส่วนของอะไรเอ่ย เป็นส่วนของกิจกรรมนะครับผม แล้วก็มีเป็นสมัครVIP อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็มีอีเวนต์ต่างๆนะครับผม ซึ่งฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของกิจกรรมนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูฝั่งอื่นนะครับ ให้ครบทั้ง 4 ฝั่งนะฮะ โอเค ฝั่งนี้นะครับผมจะเป็นฝั่งที่ไป shop นะฮะ แบบเอาไว้แบบซื้อข้าวซื้อของนะฮะ นะครับผมก็จะมีอะไรต่างๆมากมายนะครับ มีเกราะ มี วัตถุดิบอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค ไปครับ พาไปดูอีกด้านหนึ่งนะฮะ พาไปดูให้ครบ โอเคครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น shop อีกหนึ่งที่นะฮะ อันนี้ก็เป็น shop เหมือนกันนะครับ เป็นแตน นะครับ โอเค ไป พาไปดูอีกที่นึงต่อนะฮะ รู ย่อ โดด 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 ย่อ พิว นะฮะ โอเค ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ เป็นมินิเกมต่างๆนะครับผมมี HZ1 นะครับ HZ2 นะครับ แล้วก็เป็น PVP ด้วยนะฮะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นประตู teleport นะครับผม โอเค เดี๋ยวลองเข้าไปดู อายา สวยครับ สวย ชอบ ชอบ สวยมากเลยครับ โอเคนะฮะ วิธีกลับเราก็ spawn นะครับ slash spawn นะครับ ปิ้ง นะฮะ โอเค ครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ กับการรีวิวเซิร์ฟนะครับผม โปรโมทเซิร์ฟสิ ไม่ใช่รีวิวเซิร์ฟ โปรโมทเซิร์ฟนะครับผม เซิร์ฟนี้มีชื่อเซิร์ฟว่า Caster CraftPE นะฮะ โอเค ก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ IP เซิร์ฟอยู่ใต้คลิปนะฮะ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย